อุ้ยจะจูบอุนจิ <laughs> จะจูบอุนจิอ่ะโอ้จุบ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 
ห้ามจับ
<laughs> ใช่เขาห้ามจับลูก
ตอนนี้นะคะแม่อยู่ที่เมกะบางนาที่ร้าน Kidzuka นะคะ อยู่ชั้น2นะ วันนี้แม่ตั้งใจจะมาหาซื้อสกูตเตอร์ไปให้เฌอแตมเล่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฌอแตมเริ่มโตแล้วนะ โตขึ้นเยอะแล้วเหมือนกันก็ เล่นกีฬาได้หลาย ๆ อย่างแล้วเขาว่ายน้ำน้องๆน่าจะเคยดูคลิปนะคะเฌอแตมว่ายน้ำดำน้ำอะไรได้นะ ตอนนี้แม่ก็เลยจะลองให้มาเล่นอะไรที่แบบเป็นบนบกนะ ได้ออกกำลังวิ่งวิ่งวิ่งไถไถไถนะ โอเค ก็เลยมาดูสกูตเตอร์กัน เพราะว่าแม่ก็มาร้านนี้หลายทีนะ ก็เห็น ตั้งอยู่หน้าร้านมานะคะ เป็นสกูตเตอร์นำเข้าจากฝรั่งเศสนะ ก็ดูดีคุณภาพดีปลอดภัยแล้วก็น้ำหนักเบา แม่เคยมายกแล้วน้ำหนักเบา เล่นไม่อันตราย นี่ให้เฌอแตมมาลองเล่นอยู่นะคะ ก็ดู เล่นได้นะ ปลอดภัยด้วยดูไม่อันตราย
ไปซิ่งกันเลยค่ะ
ขาขึ้นเลย พุ่งไปเลย เอาเท้าขึ้นเลยนะ ขอวัดส่วนสูง ขอแวะวัดส่วนสูงเลยค่ะ 96 แล้ว
โอเค
สกูตเตอร์ Globber นะคะ คือจะเลี้ยวไม่ได้เราต้องแบบใช้โยกอย่างเดียวนะคะโยกซ้ายโยกขวานะคะ แต่ค่ะคือตัวนี้จะเป็นปุ่มล็อกล้อนะคะ
อึ๊บ
เพื่อไม่ให้ล้อขยับคือจะตรงได้อย่างเดียว
อ่ะ สำหรับเด็กหัดใหม่
ใช่ค่ะสำหรับเด็กหัดใหม่
ถ้าเก่งแล้วก็คือไม่ล็อกเลี้ยวได้
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ล็อกก็คือจะกดปุ่มด้านนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเลี้ยวได้ปกติ
มา เวลาเลี้ยวคือทำไงนะคะโยก
เนี่ยค่ะโยกค่ะใช้โยก
อ๋อใช้โยกแล้วน้องก็บอกว่าความสูงอะค่ะ ไม่สูงมากใช่ไหม
อันนี้คือปรับได้สามระดับนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นระดับที่2แล้วก็ระดับที่3นะคะ
อ๋อ
ก็จะสูงขึ้นใช่ค่ะ
ของเฌอแตมก็คือ โอเค แล้วก็ความสูงของตัวเนี้ยค่ะ คือไม่สูงจากพื้นมาก พอรถเสียการทรงตัวใช่ไหม เด็กเล็กๆอะค่ะ ก็สามารถเอาเท้ายันได้สบายๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ล้ม เมื่อกี้เฌอแตมก็มีเสียหลักนะ ก็ไม่ล้มเนาะ
ตัวเบรกจะ ควบคุมด้วยล้อหลังนะคะ คือจะมีที่ครอบอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเบรกตรงนี้
คือยังไงนะคะ มีที่คอ
นี่ค่ะไอตัวครอบล้อ แล้วก็กดลงไป
อ๋อเอาเท้าเหยียบอ๋อถ้าเกิดไถมาเร็วๆแล้วจะหยุดก็เท้าเหยียบอ๋อนี่ต้องฝึกขึ้นอีกนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะเท้าเหยียบ ใช่ใช่ค่ะ
รู้แล้ว เอาขาขึ้นเลย เอาขาขึ้น
เหนื่อยหรือยัง
มาได้ตั้งไกลแล้วเห็นไหมอ่ะ พี่ใครถึงแล้วคะสักชา วิ่งไปนู่นไป นี่เห็นไหมเฌอแตมเล่นแบบเดียวแล้วค่ะแล้วก็ ไม่ล้มคือมีแฉลบมีอะไรก็ไม่ล้มนะเพราะว่า ตัวนี้เมื่อกี้แม่ฟังคร่าวๆมานะคะ คือเขาจะมีระบบ ล็อก ล้อให้ตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่หักเลี้ยวไม่ล้มง่ายเขาจะมีเซฟไปทุกอย่างนะคะ ถูกใจ ไปเดี๋ยวดูกันต่อ
ออกกำลังฟิตมากเลยใช่ไหม แข็งแรงมากเลยใช่ไหม
จะเล่นสกูตเตอร์แบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่ตั้งใจแม่จะซื้อไปนะแต่เราต้องดูพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยด้วยนะก็พวกหมวกสนับอะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่จะลองถามน้องที่ร้านดูนะคะ
สนุกจังเลยค่ะ
ชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ชอบอะไรชอบสกูตเตอร์นี่ใช่ไหม
มีรุ่นนี้ด้วยค่ะอันนี้น้องบอกว่าเป็นรุ่น 4 in 1 อันนี้มันดียังไง
อันนี้คือจะเริ่มได้ตั้งแต่เด็กสัก1 ขวบอะค่ะที่กำลังหัดเดินนะคะแล้วก็แบบว่าสามารถนั่งได้ค่ะตัวนี้จะรับน้ำหนักได้20 กิโลค่ะ
ค่ะ
ถ้าคือโตแล้ว2 ขวบก็คือถอดตรงนี้ออกแล้วก็เสียบ
อ๋อ ให้มันเป็นอย่าง
ตัวเนี้ยใช่ค่ะเป็นสกูตเตอร์ค่ะจะรับน้ำหนักได้50 กิโล
อ๋อโอเค แต่ของเราโตแล้วนี่เนอะอันนี้ก็ได้
ใช่ค่ะถ้าโตแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ
อันนี้ได้ตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
อันนี้3 ขวบขึ้นค่ะถึง 7 ขวบ
เออ รับได้สักกี่โล
50 กิโลเหมือนกันค่ะ
อ๋อ 50 กิโลอุ้ยแม่เล่นไม่ได้ <laughs> พี่ก็เล่นไม่ได้
ถ้าเป็นคุณแม่ก็เป็น
ตัวไหนคะของคุณแม่
ถ้าเป็นคุณแม่ก็เป็นผู้ใหญ่ อันนี้จะรับน้ำหนักได้ถึง100
อ๋อ
กิโลค่ะตัวเนี้ยเป็น
อ๋อโอเคคือตัวนี้นะคะเป็น 4 in 1 ใช้ได้ตั้งแต่1 ขวบเลย น้องเริ่มหัดเดินก็คือนั่งแล้วก็ไถเป็นไถหัดเดินใช่ไหม พอโตขึ้นมาแล้วเริ่มได้สัก2 ขวบค่ะก็ถอดอานนั่งออกเอาเสานี้มาต่อตรงนี้ มันก็จะเป็นสกูตเตอร์เด็กโตขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะซึ่งเฌอแตมโตแล้วเพราะฉะนั้นเฌอแตมตัวนี้ได้เลย Free Up นะแม่ก็เลยว่าเฌอแตมเป็นตัวนี้ตัวนี้เนี่ย ใช้ได้แต่3 ขวบถึง7 ขวบรับน้ำหนักได้50 กิโล แล้วที่น้องเอายกกล่องเมื่อกี้ขึ้นมานะคะก็คือสำหรับแม่ก็คือใช้รับน้ำหนักได้ถึง100 กิโล คือแม่เล่น
นี่ได้กินหน่อย
<laughs> แม่สามารถอ้วนได้มากกว่านี้อีกถ้าจะเล่นตัวนั้นนะอ่ะทีนี้เท่าที่ดูแม่คิดว่าเฌอแตมต้องรุ่นนี้แหละ Free Up นะแล้วก็ เรา น่าจะดูพวกหมวกพวกสนับกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเลือกสีกันดีกว่าค่ะ แบบเนี้ยรุ่นเนี้ยแม่ว่าแม่รุ่นนี้แล้วล่ะถูกใจคือเบามากเลยนะ แล้วก็พกไปไหนมาไหนง่าย
กดตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดึงออกได้เลยค่ะ
ไม่ยากโอเคเฌอแตมมานี่ลูก เผื่อแม่จะใส่รถนะไปเล่นสวนสาธารณะสวนหลวงอะไรอย่างงี้เนาะให้เฌอแตมไปถ่ายเล่น
อันนี้เป็นพกพาได้สะดวกค่ะพกใส่กล่องก็ได้ค่ะเป็นกล่องอย่างนี้
สีอะไรดีคะลูก เอาสีอะไรดีคะ สีฟ้าเหรอ โอเค
แม่อยากได้สีชมพู <laughs> สีฟ้าหรอแน่ใจนะห้ามเปลี่ยนนะ <laughs> สีฟ้าทำไมอ่ะสีชมพูจะน่ารักเธอเป็นสาวหวาน สนับนี้ใส่ตรงไหนมั่งอะคะข้อศอก
ก็จะมีศอกแล้วก็มือแล้วก็เข่า
ศอกอ๋อข้อมือใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงเนี้ยช่วงฝ่ามือค่ะ
อันนี้ก็คือใส่ได้ไซส์นี้ใส่ได้ใช่ไหม
3 ขวบขึ้นค่ะ3 ขวบถึง 7 ขวบ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ
ได้ เรียบร้อยค่ะครบชุดนะวันนี้เฌอแตมเลือกสีฟ้านะคะแม่ก็ซื้อไปครบชุดนะทั้งสกูตเตอร์รุ่นฟรีอัพนะกับอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของเฌอแตมเวลาเล่นนะคะน้องๆเวลาเล่นก็ใส่ด้วยนะจะได้ปลอดภัยเดี๋ยวแม่จะให้เฌอแตมฝึกให้เก่งเลยแล้วไว้มาคอยดูกันว่าจะเก่งไหมนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะกับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืม
กดติดตามให้ใจจังด้วยนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
แม่เก็บใจก่อนนะคะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ